สวัสดีค่ะพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนมาถึงงานแล้วนะคะ ที่ สิงห์บุรีค่ะวันนี้ บ่เคยได้มาทางนี้จักเทื่อเด้อตั้งแต่เป็นหมอลำมาพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตที่มาลำทางอั่นภาคกลางภาคหยังจั่งซี้ ทางสิงห์บุรีจั่งซี้ พามาดูบรรยากาศนะครับ มันก็คือจั่งอีสานบ้านเราล่ะเนาะของกินของขายหลายหลาย ตำบักหุ่งทางนี้สิแซ่บบ่น้อ ของขายก็เยอะอยู่นะครับ หารอก่อน แน่ เล่นอันนี้อีกแล้ว เจอแล้วค่ะลูกชาย เล่นอันยิง ยิงอันนี้อีกแล้ว ตุ๊กตาอีกแล้ว
อ่ะแล้วพ่อก็บอกเมื่อกี้มันจะมาถูกไหม
เสือ
เออ อะไรแล้วนี่พี่เบส
มานี่เร็วสวัสดี
โอ้ยแม่ไปกินเขาก่อน
โอเคครับแม่แล้วเอาตุ๊กตาไปฝาก
เอออุ้ยรอลุ้นค่ะเลิศมาก วันน่ะยิงแม่นจริง ๆ เลย
อีกแล้วติ
คลิปนี้ลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมนะคะเด้อ
เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้สิส่งต่อให้พี่ก้า
ใช่เนี่ย
เพิ่งมาฮอด
คลิปนี้ส่งต่อให้พี่ก้าเลยพี่น้องเด้อ
คลิปเลยเดี๋ยวนี้จะว่าเป็น
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กำลังใจสำหรับสำนักเพชรบ้านแพงเป็นกำลัง
นี่ล่ะมาเบิ่งมื้อนี้ล่ะ
ช่วยช่วยช่วยดันดันดันด้วยนะคะขอบคุณ
ใจให้ ด้วยนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ยิงแม่นแม่น
อีกแล้วติมื้อนี้ยิงอีกแล้วติ
ได้บ่มื้อนี้ได้
มักหลาย
เกีย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะว
ได้จะตัวแล้วยิงใส่กันนี่ มายิงใส่กันสิเอาตัวนี้ให้มันได้นี่
พุทธังภะคะวัน้ตังอะภิวาเทมิ
โอ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
เอาคือว่าลง
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าพระเถราจารย์ทั้งเก้ารูป
มาฮอดจักโมง
ที่ได้เมตตา มาเจริญพระพุทธมนต์สวด
พากันนอนอยู่ไสอะ
ทำน้ำมนต์สวดพระปริตรให้
สบายดีรีสอร์ทอยู่นี่
น้ำมนต์มีความศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิบารมี
อันนี้เข้าไปนอนข้างในพู้น
ขอบพระคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อ เป็นกุศล ในการสร้างบุญบารมีในวัน ฉลองกฐินในวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านสาธุ
สู้เขา
สำหรับพิธีเจริญพุทธพุทธมนต์น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์วันนี้พระคุณเจ้า
จักบาทล่ะนี่
พระเถราจารย์ถึงเก้ารูปขึ้นสมณการณ
มักหลายเนาะ เล่นอันนี้
อาสนะพิธี โอ้โหความศักดิ์สิทธิ์
ไหน
อิทธิฤทธิ์เกิดไฟฟ้าดับถึงสามรอบ แสดงอิทธิฤทธิ์ บารมีของพระเถราจารย์ทั้งเก้ารูปรวมทั้งพระอาจารย์ท่านเจ้าวาดอธิบดีสงฆ์วัดหนองชะโด
สีฟ้าข้างเทิง
อันไหนอ่ะ
ที่ทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้วันนี้ใครได้น้ำมนต์ไปละโยมเออ
นี่ตัวนี้นี่ กับน้ำตาลใกล้ใกล้กัน
มันสิลงบอล
ศักดิ์สิทธิ์จังเลยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ใครโดนคุณไสยมนต์ดำเนี่ย
น้ำตาลหม้องกลางนะ
วันนี้ได้น้ำมนต์หลวงพ่อ พระอาจารย์ไปนี่พระเถราจารย์ อธิษฐานจิตเก้าลูกสาธุ เออ มาเจริญพระพุทธมนต์
ขาวเทิง
เดี๋ยวรับน้ำพระพุทธมนต์กันเดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะวาดพรมน้ำมนต์ให้
ขาวเทิงตีนชมพูน่ะ
ใครเดินผ่านเข้าไปหาหลวงพ่อ เออท่านเจ้าวาดวัดหนองชะโด
โอ๊ย เพราะดากมันบ่ใหญ่ไง
ก็จะได้พรมน้ำมนต์เขาบอกน้ำบ่อน้ำคลองจะเป็นรองน้ำมนต์น้ำสระน้ำฝนสู้น้ำมนต์หลวงพ่อไม่ได้ น้ำประปาน้ำอุ่นนะก็มีพุทธคุณก็ที่ไหนละบัดนี้หลวงพ่อสวดพระปริตไป ไฟดับอิทธิฤทธิ์ถึงสามรอบ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์แต่กองบุญกองกุศลของพ่อแม่พี่น้อง กองบุญกองกุศลของพ่อแม่พี่น้องยังร่วมกันเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเข้าคิวกันแล้วเข้าคิวกัน เข้าคิวกันต่อแบงค์แห่งบุญต่อบุญต่อวาสนาโชคดีมีวาสนาบุญพาวาสนาสุข
เมื่อวานก็เล่นมื้อนี้ก็เล่น ซะแม่นมักหลาย ไม่ถึง
ได้ร่วมบุญสร้างกุศลต่อแบงค์กันมามะจงมา
อันนี้หาสิบตัว
บามะจงมีขยะเป็นเศรษฐีเข้ามาตรงนี้เจ้าค่ะ
อันไหนห้าสิบตัว
เข้ามากันเข้ามากัน
เมื่อวานเราเท่าไหร่เมื่อวานเราสักยี่สิบห้าเนาะ
จะเป็นโพเงินโพทองโพจำรองโพสมมุติ
เออ ยังเกาะ
โพพุทธศาสนา โพเงินเขาอุปมาเหมือนพระคุณพ่อโพทองอุปมาเหมือนพระคุณแม่ วันนี้เราตั้ง
เท่าไหร่
เท่าไหร่เกาะ
จิตให้แน่วแน่บูชาพระคุณพ่อพระคุณแม่ของเรา เพราะพ่อแม่ของเราโยมเลี้ยงเรามาตั้งแต่เท้าเท่าฝาหอยน้ำเออ
สีเขียวสีเขียว เบิดไป
เลี้ยงเรามาตั้งแต่เท้าเท่าฝาหอยหมดข้าวไปหลายถ้วยหมดกล้วยไปหลายหวีหมดนมตาหมีไปหลายโหลกว่าจะโตขึ้นมาได้
หมดแล้ว อีกตัวหนึ่งเอา
นี่เอามาเลยเพิ่มตัวนี้
ต้องเช็ดผ้าชีสีผ้าเดียวไม่เคยรังเกียจรังงอนเฝ้าทนุถนอมอยู่ตลอดเวลา
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำ
แม่เอาอีกตัว
ยาม
นี้ล่ะครับ
นึงแม่
จะนอนแม่ก็คอยกล่อมคอยไกวเฝ้าโอละหีโอละหีโอละเหิดน้องเถิดเถิดขอให้โตไวๆพอโตมาแล้วเนี่ยจะได้
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามไว้แหน่เด้อครับ มื้อนี้ก็มาพ้อน้องแล้วมาถึงงานแล้ว คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ บ๊ายบาย ขออนุญาตทำภารกิจก่อน
ทำบุญให้กับพ่อกับแม่นึก
ไม่กินอะไร